สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูก้อยหนูนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเราก็ต้องปิ้งก่อน หนูตัวใหญ่ๆครับเอามาก้อยใส่บักม่วงครับมื้อนี้ รับรองครับ สูตรนี้แซ่บ มีเชฟมือเด็ดมาจาก สีดาเทปกันชิดครับมื้อนี้สิมาก้อยหนูให้กินครับ
สุดหนู
เมื่อคืนเราไปใส่มาครับได้อยู่พอได้กินอยู่ครับ หนูกำลังโตงามๆเลยครับ เลือกเอาตัวใหญ่ครับมาก้อยแต่ว่าผมว่าตัวใหญ่นี่กระดูกมันสิแข็งได้ เราน่าจะเอาตัวน้อยถ้าตัวน้อยกว่านี้ก็สิดีครับมันกระดูกมันจังอ่อนครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันนะครับ โอ้รถ
ไม่เมื่อกี้เขาขึ้นมา
บัดนี้ก็สับเด้อครับบัดนี้
ใช่ประตู
เอออ่ะว่าไปไล่สด
สับละเอียดจังน้อยแล้วก็เอาไปตำจังน้อยครับ
นมใส่แนวอย่างมันยาอยู่ใช่ ต้องก็ทักกันอยู่ได้
ครับคือยังลาบปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
แซ่บๆพี่น้องมาพี่น้อง แซ่บโลดคือยังบักบ้า
หาเงินเนาะ
บ้าก็
บัวไหล
บ้าบุไรแหละไป
นี่ครับ ผักกะซอยเรียบร้อยแล้วครับ มีผักแพรว
เป้าแต่
หอมแดง หอมชี ต้นหอม หอมไปเรื่อยครับแล้วก็บักม่วงครับข้างล่างครับ
ตำบ่น้องเนาะ
เราจะตำเอา
แถวภาคอีสานเขา
ไม่ต้องซับละเอียดแล้วมันตำมาอยู่พี่น้องตำมาอยู่
กาฬสินธุ์จังหวัด
เสียงดังแต่ละคนที่อัดวิดีโอ
ในไอ้
เสียงดังไรโอ้
นะผู้ว่าเขาปลดล็อกทุกอย่างทำทุกอย่างเราลงสาดน้ำไปหมดแล้วจังหวัดกาฬสินธุ์
กินไหมพี่ ยังบุสุกอยู่
นี่ทอดเนี่ยเนื้อมา
เอาไปปิ้ง
โอ้ย
โอ้โห
สุกเลยตัวโค้งเสือ
เออ โค้งมันก็เอาออกเอาแต่เนื้อก็
เอาไปย่างให้เขาเห็นไป มันหลายอยู่
เขาบอกว่าดอกมันต้องรักตัว
เล็กติ้งอยู่ใส่จะไว้ใส่มันกิน
ข้างหลังเก่า
สับให้มันละเอียดก่อนครับแล้วก็เอามาตำครับ นี่ครับเอามาตำใส่โคก
มันหาเงินมาให้หมูข่อยใส่ก็ให้มันเฮ็ดโลด
นี่ครับ เครื่องปรุง แต่ยังท่านได้ปรุงครับ เอามารวมกันก่อน
ไปอีกวะ
แล้วแต่พอดีเอานั่นแหละพริกอยู่เด้ เอามาแต่บ้านนี่
พวกนี้เขา
พริกผงกาฬสินธุ์นะครับ อย่างเผ็ด
แม่นบ่
เออ
ประกันหลายอยู่เด้ประกันสังคมเนี่ย
ไปเข้าครูไว้
เราชนะนะบ่เดือดเป็นแต่ประกันสังคมคันเฮ็ดนะเขาเอาออกจากงานได้
ตำครับวันนี้
หามือเงินน่ะบ่หลายหรอก
55
เออ55แล้วก็เดือน
อุ้ย
ถึง55เต็ม
เรียกล้น
แล้วทำไมเป็นยังไง
บอกที่แรกเข้า เขาว่า
หอมเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยปรุงยังก็ได้
เหลืออีก2,000ว่าจริงๆมัน
ขายฮอดหมูขายทั้งหมูขายทั้งหนูนะพี่น้องเด้อ
หักเรียบร้อยแล้ว
ไปสั่งกัน
ได้แค่นั้นแหละ
แค่ได้มาหาอัน
โอ้มันก็เห็นงานมาโดนเลยด้วย
ทิวนั่นก็
มุด
ที่นั่นก็คือ
ทิวไทโซ่
นั่นแหละ
ทิวไซโซ่บ่
เป็นแสน
นะเขาได้เป็นแสนเขาก็เงินเดือนเยอะ
ตักมาได้เด้อพี่น้อง
โอ้เห็นงานมาแต่
โอ้เหนียวเท่าปลาก้อยปลาตองเลยพี่น้องบัด
เงินเดือนเขาเยอะ
เหนียวติดโคกเลยบาด
เราพนักงานรายวันโดนหักได้น้อย
แขกเทศก็เนี่ยเลยแขกเทศจะมาแขกเทศเป็นแปด
ไป
โซดาเขาว่าอะไร
ไป
พ่อไปเดี๋ยวทิวพ่อละมั้ง
นะเบิ่งเอา
พ่อไปลูกพี่
ให้เชฟคันจิตเราเบิ่งก็รู้
ยังดี
พอดีบ่ล่ะ
ไม่ด้านยอน
อีกน้อยครับ
เหล้า
สำหรับวันนี้ก็คือ
ได้อีก5 มื้อล่าสุด65
ก้อยหนูเสิร์ฟม่วงครับว่าไงก็
ออก
สวหนูครับวันนี้
ก่อน
ครับ
ออกจากงานน่ะ
เสียบกระชิบมันยังไม่มีลูกน้องมือสำรองครับตามครับ
นั่นแหละ
การตำก็ต้อง
แต่ว่า
โขกแบบ
จากประกันสังคมก่อน
เน้นๆนะครับ
บางทีไปหา
คนซ้ายคนขวานิดหน้อยนะครับ
โอ้ประกันคน
เริ่มจะเหนียวแล้วครับ
ไอ้ควงเนี่ยแต่ก็ควงควง
ควานครับต้องควานนะครับต้องเน้นหนังสินะครับมือต้องสินะครับเนี่ยควานครับเพราะว่ากัน รสชาติมันสิบ่คือกันนะครับมันต้องซ้ายขวานะครับควาน เน้นนะครับ แบบนี้นะครับเริ่มเหนียวนะครับ ครับ
อยากจะ
ก็เริ่ม ที่การปรุงครับ เริ่มเอาม่วงที่ตำแล้วนะครับ ซี่นะครับ อันนี้ที่การเราแยกกันนะครับ ไปรวมกันไปเนาะครับ เอาม่วงครับต้น แดงใส่แล้วก่อนนะครับ กุเล่กุเล่ตำเห็นเข้ากันแล้วก่อนนะครับ ครับ คือกันนะครับก้อยกับความนี่แหละครับ แต่มีสูตรในการหมัก เพื่อไม่ให้หนูเข้านะครับ
ว่าไง
หลายท่านว่าอยากตำแบบคุเรคุเรแบบคือตำบักหุ่งครับ ได้ครับ จัดให้ครับ
เขาสิฮู้เฮาบ่บัด เขาสิฮู้เฮาบ่
ต้มพร้อม
ไปนะ
ย่างกินเนี่ยมันเหลือหลายๆ เลย จะให้ย่างกินมาเลย
นี่ก็
เอาสิ เอาแบบว่าจุดสำคัญ
ครับ ที่ขาดบ่ได้ครับ น้ำหมูดูครับ น้ำปลาแดก
เยื้อง นะครับ ขวามือบ่
อร่อยเด็ดเหาะครับ อร่อยเหาะครับ
มาผมจะ
แม่เหรียญ
เน่าชีวิตน่ะ
หยอดสักหน่อยครับ
แม่เอ้ย มีแต่ผัก
เลยสะพานไปย่างหนู เลยสะพานข้ามคลองไปย่าง
ตอนหนูบ่มีเลย มีแต่บักแกนขมทั้งนั้นเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วผงชูรสพริกป่นนะครับ
โอ้ สุดดีเลยเนี่ย
ครับ เทลงครับ
อยู่หม่องหน้าวัดอูบ่
ครับ เทลงครับ
เขาลงอยู่เลย จริงนี่เจ้า
ครับผม เอาสิ
เป็นบักม่วงที่สามฤดูที่รสชาติออกลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ บ่แม่นว่าบักม่วงอีหยังก็ได้นะครับ ว่าต้องให้มันออกกลิ่นออกอีสานอีสานเหมือนอาหารป่านะครับ
คือบักม่วงซ้อนนี่ติ
ครับ แม่นแม่นแม่น คือบักม่วงป่าอีหยังก็ได้จังซั่นนะครับ
ไปแม่เขาจะหา
ให้มันออกกลิ่นลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ คือบักม่วงกะล่อนนะครับ เออ เอ้ย เค็มบ่ได้กะล่อนนะครับ ครับ ครับ ตำให้คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ
ไปเลย
เริ่ม
เขาสิทา
ส่งกลิ่นนะครับ
ไปครับ
ไปเลยบ่ละ
มันก็บ่ค่าหยังได้แหละ
เงินสิค่าหยัง
หอมนะครับ
แม่นบ่
เขาสิทาไปแล้วไม่กิน
มันสิค่าของหนู
ครับ เริ่มหอมแล้วครับ
แล้วพอดีเลย
กลับมาเลย
แกนใส่ง่ายครับ
กินนั่นแหละแต่ก็มากินนี่นี่บ่ได้ครับ
ส่งให้อ้ายเนี่ยนะ แก้วนั่นน่ะ น้ำแข็งใส่นะ พี่ แม่นแม่นส่งให้อ้ายเนี่ย
แข็งมันขาดโตแม่นบ่
เป็นไงครับ รสชาติ
รสชาติก็จะโอเคครับ อันนี้ครับ ก่อนที่
มันว่าเขาไปนินทา
รสชาติประมาณ 80% 75% เขาก็ปรุงประมาณ 75% ถึง 80% ครับ เขาก็ทิ้งหอมครับ จะมีหัวหอมแดง หอมเปรย์ ผักแพวนะครับ ผักชี ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปครับ ครับ อันนี้เป็นน้ำสำหรับที่คนรวยเฮ็ดบ่ได้คือคนจนนะครับ อันดับแรกของคนจนคือตื่นขึ้นมาคิดหยังบ่ออกครับ อันดับแรกคือต้องถอนครับ สิ่งที่คนจนเฮ็ดได้ แต่คนรวยเฮ็ดบ่ได้ครับ คนรวยเขาตื่นแต่เช้า เขาเฮ็ดงานนะครับ คนจนสีขี้ตาคิดหยังบ่ออกครับ สิ่งแรกที่คิดได้ ถอนเท่านั้นครับ อันนี้คือปรัชญาของคนจนครับ นี่ความสุขของวิถีชีวิตอีสานลูกทุ่งนะครับ บ้านนอกนะครับ เดี๋ยว ล้างลิ้นจักหน่อยครับ
คือว่าต้องย้ายไปอยู่หม่องใหม่ นี่คือหม่องนี่บ่ เขาถามแน่
ครับ มา
ย่านมันบ่แม่นคือพี่น้อง
แล้ววันนี้มาซีมกันบ้างครับ มาเบิ่งกันครับว่า
งานเฮ็ดของที่สองที่สาม
อยู่ห้องที่สองน่ะว่างหลาย
จาก
ข้างล่าง
สัวหนูครับ
ข้างล่าง
ครับ ตำ
ก็สิอยู่อะ
อ๋อ อันนี้
หนูเทือกม่วงเนี่ยครับ สัวหนูครับ
ที่หาเขาว่า เออ
ดูสีมือเราแม่หมดอะ
ก็การเอาของเนาะ
คนอยู่มันกันมากแม่นอยู่แค่
โอ้ เหนียวดีขนาด
มันอยู่มา 7-8 ปีเลย
เออ แค่เว้าคำนี้ คนคือมาโกรธมันคักแท้ ไอ้คน
เอาไปแล้ว เอาซิม
เอาเจ้าซิมเลย
เอาซิมครับ
เชฟชิมเลยครับ
ไม่ใช่เหรอ มันก็ต้องแคร์นี่แม่นบอกคือไอ้เจ๊เขาต้องแคร์เฮาเด้ แม่น
สุดยอดครับ
แคร์เจ้าของเลย
ครับ
เยอะแยะ
อันว่าปรับเท่ากับให้ปรับ
โอเคครับ วันนี้ตักใส่จานครับ
สำหรับภารกิจนี่ก็ตั้งแต่ดักไปหาถอนขนจนขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็คือมื้อนี้สัวหนูครับ เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ
ว่าสิเสียอยู่นี่แล้วสิไปขึ้นศาลค่ะ ไปขึ้นศาลแล้ว
เด็ดครับ
ไม่ได้เสียน้อย
บ่ได้เรียนหมดแล้ว
เจ้าก็สิ เขาก็สิเขาคงว่า
กินนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ รสชาติบอกได้เลยว่า
ลูกสาว ลูกสาวติดเมียหรือว่าลูกสาว
มั่มจะกระดูกนะ
ครับ นะครับ สำหรับเชฟคันชิตฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของทิวไทโซ่นะครับ อันนี้ผมก็เป็นแค่เชฟแล้วก็พากย์ลง YouTube ให้น้องๆเขานะครับ หน้าที่ผมก็มีประมาณนี้นะครับ คือฝากติดตามด้วยนะครับ ว่ารับรองเด็ดอร่อยแท้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ